สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป
1 พงศาวดารบทที่ 29 ข้อ 12 ทั้งความมั่งคั่งและเกียรติมาจากพระองค์ และพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธิ์อำนาจและฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และอยู่ที่พระหัตถ์ของพระองค์ที่จะทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่ง และประทานกำลังแก่คนทั้งปวง ปฐมกาล 12 ข้อ 2 เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร อิสยาห์ 54 ข้อ 17 อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้าย นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 23 แต่ท่านทั้งหลายต้องดำรงอยู่ในความเชื่ออย่างแน่วแน่มั่นคง และไม่โยกย้ายไปจากความหวังในข่าวประเสริฐที่ท่านได้ยิน ซึ่งได้ประกาศแก่มนุษย์ทุกคนทั่วใต้ฟ้า และข้าพเจ้าเปาโลเป็นผู้ปฏิบัติของข่าวประเสริฐนี้ ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 21 ถึง 22 เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์ผู้ทรงเป็นพระบิดาในข้าพระองค์เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์กับข้าพระองค์ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 10 และหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้ว พระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟู และจะทรงค้ำจุนให้มั่นคง จะทรงเสริมเรี่ยวแรง และจะทรงให้พวกท่านตั้งมั่น
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า พระองค์ทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราติดตามพระเจ้า เราต้องสนใจในสิ่งที่พระเจ้าจะทำ บางอย่างพระเจ้าตรัส พระเจ้าให้นิมิต พระเจ้าแจ้งให้เราทราบว่าพระองค์จะทำอะไรในชีวิตของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงนำถ้อยคำของพระเจ้ามายังเราก่อน ไม่ว่าจะผ่านการที่เราฟังเทศนา อ่านพระคำของพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวหรือการที่พระเจ้าประทานนิมิตผ่านผู้เผยพระวจนะ หรือนิมิตที่พระเจ้าให้กับเราโดยตรง ก็มีหลายวิธีที่พระเจ้าจะเคลื่อนพระสิริของพระเจ้ามาเหนือชีวิตของท่าน เพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องจดจ่อหรือโฟกัสในสิ่งที่พระเจ้าจะทำด้วย หลายคนเราไม่เข้าใจหลักการนี้บางอย่างนะคะ ก่อนที่พระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในคนคนนั้น พระเจ้าจะทดสอบความเชื่อของเรา บางที ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่พระเจ้ากำลังทดสอบความเชื่อว่าเราอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะรับพระพรไหมพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่สิ่งใหญ่ไหมเพราะฉะนั้นอับราฮัมพระเจ้าได้ตรัสกับเขาว่าในปฐมกาลบทที่12ข้อ2เราจะทำให้เจ้ายิ่งใหญ่ถ้าพระเจ้าได้ตรัสกับเราวันนี้ พระเจ้าจะทำแน่นอน แต่เราจำเป็นจะต้องได้ยินก่อนยอมจำนนบางอย่างนะคะพระเจ้าพูดกับเราแล้วเราต้องตอบสนองบางอย่างเราจำเป็นจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าแล้วทูลขอปรึกษาพระเจ้าแล้วก็ขอการทรงนำเพราะฉะนั้นทั้งสองด้านเราจะจำเป็นจะต้องมีเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับพระเจ้าถ้าพระเจ้าได้ตรัสกับเราเราเห็นชีวิตของอับราฮัมใช่ไหม เวลาเขาได้ยินเสียงพระเจ้าเขาตอบสนองทันทีแล้วก็เดินตามพระดำรัสไม่ใช่เดินตามปัญหาไม่ใช่เดินตามสถานการณ์ของโลกแต่เขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของเขา วันนี้พระเจ้าพูดอะไรกับเราให้เราที่จะตั้งอกตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าเอียงหูของเราที่จะรับถ้อยคำนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงพระชนอยู่และพระองค์พูดกับเราเมื่อพระเจ้าพูดกับเราเราจะไม่เมินหน้าเราจะไม่เฉยชาเราจะไม่เอาหูทวนลมแต่เราจะให้ความสำคัญถ่อมอกถ่อมใจยำเกรงพระเจ้า เมื่อเราได้ยินพระวจนะในอิสยาห์บทที่66ข้อ2อันนี้ก็เป็นเรื่องที่การให้เกียรติพระวจนะ การให้ความสำคัญกับพระเจ้าถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าเราก็ให้เกียรติพระวจนะถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าเราต้องให้ความสำคัญในการที่เราจะฟังพระวจนะรับพระวจนะเชื่อพระวจนะ จนนำมาเป็นภาคปฏิบัติ ใน1พงศาวดารบทที่29ข้อที่12พระเจ้าได้พูดนะคะทั้งความมั่งคั่งและเกียรติมาจากพระองค์เราเชื่อไหมว่าพระเจ้าของเราเป็นเจ้าของความมั่งคั่งและเกียรติพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระสิริพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งเราเชื่อไหมถ้าเราเชื่อพระคำของพระเจ้าที่เราได้ยินนี่แหละ มันจะเกิดขึ้นแน่นอน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องเชื่อมต่อกับถ้อยคำที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยเมื่อเราได้ยินเราจะไม่ได้ยินเพื่อประดับความรู้ เราจำเป็นจะต้องให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นชีวิตของเราจริงๆฤทธิ์อำนาจแล้วก็ฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราเชื่อไหมอันนั้นอ่านพระคำของพระเจ้าแต่ละช่วงแต่ละคำแต่ละวรรคแต่ละตอนศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่ากฎหมายใดๆในโลกนี้และอยู่ที่พระหัตถ์ของพระองค์ที่จะทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวงเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับการสำแดงได้ยินเสียงพระเจ้าได้รับนิมิตพระเจ้าเป็นฝ่ายพูดเราเป็นฝ่ายตอบสนองและเราจะไปค้นหาอะไรอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ได้ยินเสียงหรือว่าการที่ได้ยินถ้อยคำของพระเจ้ามันสุดยอดหลายคนนะคะไม่สนใจเย่อหยิ่งไม่อยากฟังเสียงไม่อยากฟังเสียงของพระเจ้ารู้แล้วรู้แล้ว ก็ขอให้เราถ่อมใจถ้าคำว่าพระเจ้าปรากฏขึ้นมาเนี่ยขอให้เราถ่อมเข้าไว้ให้เราให้ความสำคัญถ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำสิ่งที่อัศจรรย์ทั้งหมดทั้งปวงที่พูดถึงตามพระวจนะ1พงศาวดารบทที่29ข้อที่12นี้นะคะเราแค่รับเอาด้วยความเชื่อถ้าเราบอกว่าพระเจ้าทำสิ่งใหญ่ได้พระเจ้าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ของเราพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราไม่สงสัยเราต้องเชื่อเอารับเอาเราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นถ้าพระเจ้าพูดพระเจ้าจะทำบางคนเมื่อเขาได้สัญญาอะไรกับใครมนุษย์ด้วยกันก็ยังต้องสัตย์ซื่อในคำมั่นสัญญานั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อยิ่งกว่ามนุษย์คนใดในโลกนี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักษาพันธสัญญาพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ให้เราเชื่อมต่อกับพระเจ้าด้วยความเชื่ออย่าสงสัยถ้าเราสงสัยมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราเชื่อสิ่งที่พระเจ้าพูดสิ่งที่เราได้ยินพระเจ้าตรัสกับเราเป็นเลมาที่พระเจ้าเขาเรียกว่ากระแสรับสั่งที่มาถึงเราจริงๆแม้เราไม่ขอมันจะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดพระเจ้าลิขิตพระเจ้าเป็นผู้ประกาศว่าเราจะทำสิ่งนี้กับคนนี้จะเกิดขึ้นแน่ๆเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ตรัสพระเจ้าเป็นผู้ปลุกพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคนคนนั้นเมื่อเราได้ยินคำเผยเมื่อเราได้ยินพระวจนะเมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าและวิญญาณของเราเปิดรับเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าประทานกำลังที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งในชีวิตของคนคนนั้นเมื่อพระเจ้าตรัสกับอับราฮัมโดยที่เขาไม่ได้ขอด้วยนะเราจะทำให้เจ้ายิ่งใหญ่ปฐมกาลบทที่12ข้อ2และพระองค์ก็ทำพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เราทำเอเมนเพราะฉะนั้นเราจึงถ่อมใจเข้าไว้ยำเกรงพระเจ้าเข้าไว้ถ้าพระเจ้าตรัสมันจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้เราแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะได้ยินเสียงของพระเจ้าเพื่อที่จะรับนิมิตที่มาจากพระเจ้าถ้าเราได้ยินถ้าพระเจ้าเป็นฝ่ายพูดกับเราพระเจ้าจะรับผิดชอบพระเจ้าจะให้สิ่งที่พระองค์ตรัสนั้นเป็นจริงแน่นอนแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหามากมายขออย่างเดียวอย่าทิ้งพระเจ้าเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาถ้าพระเจ้าตรัสยังไงยังไงก็เกิด นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราไม่ใช่ผู้กระทำความยิ่งใหญ่แต่พระเจ้าผู้ตรัสกับเราเป็นผู้กระทำการยิ่งใหญ่ เอเมน นี่คือเหตุผลที่คริสเตียนจะต้องใช้เวลากับพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้านะคะเชื่อพระเจ้าอย่างต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเราก็จะไม่ได้พบสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราพระเจ้าบอกว่าถ้าเรามีความเชื่อเราต้องอดทนและรอคอยพระเจ้าได้จนท่านอัครทูตเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลัง พระเจ้าจะไม่ได้ให้เราเดินด้วยกลีบกุหลาบแม้ว่าเราบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ แม้ว่าเราเป็นลูกที่พระเจ้าทรงรักแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าแค่ไหนพระเจ้าจะสร้างเราด้วยพระเจ้าจะให้เรามีประสบการณ์ทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นเราเผชิญทุกสิ่งได้ ไม่ใช่เหมือนที่พระเจ้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับโยบแล้วพระเจ้าก็อวดว่าโยบนี่เป็นคนดีรอบคอบเป็นคนชอบธรรม มารซาตานก็กล่าวโทษกล่าวร้ายโยบบอกว่าไม่จริงดอกที่เขารักพระเจ้าเพราะว่าเขาได้รับพระพร วันนี้พี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นคนที่ไปตามพระดำรัสของพระเจ้าไม่ต้องกลัวเราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเสียงของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นเพื่อพระเจ้า ถ้าเราได้ยินเมื่อเราได้ยินข่าวประเสริฐเราก็รับเข้ามา เมื่อเราได้ยินเราก็ส่งต่อ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับผู้คนมวลชนฝูงชนเมื่อเราไปประกาศเมื่อเราเป่าประกาศคนจะได้รับพระพร คนจะได้ยินเสียงพระเจ้าคนจะตอบสนองพระเจ้าแน่นอน มีหลายคนที่เขารอเราอยู่ มีหลายคนที่ต้องการความรอดอย่าไปคิดเองเออเองว่าโอ้ประกาศไปเขาก็ไม่เชื่อแล้วคุณ <laughs> มาเชื่อได้ยังไงล่ะก็ไม่ใช่เพราะเราได้ยินเหรอ เราได้ยินเขาประกาศข่าวประเสริฐการประกาศทำให้คนได้ยินเมื่อคนได้ยินเขาก็มีความเชื่อพระเจ้าเป็นแบบอย่างในเรื่องการที่พระองค์ปลดปล่อยถ้อยคำมาหาอับราฮัมแล้วก็มาหาเรา เมื่อเราเปิดใจต่อข่าวประเสริฐเมื่อเราเปิดใจต่อถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับคนคนนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่ากลัวอย่าสงสัยข่าวประเสริฐหรือว่าถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านแม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคปัญหามากมายถ้าพระเจ้าได้ตรัสได้พูดอะไรกับใครบางคนจะบังเกิดขึ้นแน่ๆไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวการวิพากษ์วิจารณ์และการข่มเหงเมื่อเราเชื่อพระเจ้าคนเดียวในหมู่บ้านเมื่อเราเชื่อพระเจ้าคนเดียวในอำเภอ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะคะเราต้องกล้าแตกต่างเราต้องกล้าที่จะตอบสนองพระเจ้าไม่ใช่คนเชื่อพระเจ้าเยอะเราจึงมาตามพรรคพวกอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่พระเจ้าเรียกเราก่อนใครในหมู่บ้านในชุมชนนะเราก็ได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเราก็ถูกข่มเหงด้วยถูกรังเกียจเดียดฉันด้วยแต่ว่าเราก็ภูมิใจที่พระเจ้าเรียกเราและเราตอบสนองฉันภูมิใจที่พระเจ้าเรียกฉันในหมู่บ้านนั้นคนเดียวครั้งแรกในตอนนี้ก็เราก็ได้ครอบครัวเรามาเชื่อด้วยได้หลานเรามาแล้วก็หลานเราก็เป็นผู้รับใช้ก็เป็นอะไรที่มัน ตื่นเต้นเมื่อเราเชื่อฟังเมื่อพระเจ้าให้เรามาที่ไทยสงฆ์ก็ไม่มีใครเชื่อมากมาย แต่เมื่อเรามาเราเชื่อฟังแม้ว่าเราจะเจอการวิพากษ์วิจารณ์หรือการไม่เข้าใจว่าทำไมมาก็คนมากมายเขาก็ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าแต่เราเนี่ยได้ยินเสียงพระเจ้าเราก็แค่ตอบสนองเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับคนคนนั้นให้เราให้ความสำคัญในการฟังเสียงพระเจ้าตามนิมิตที่พระเจ้าให้เราและเราก็จะลงมือเชื่อและปฏิบัติเหมือนพระเจ้าให้ฉันเห็นนิมิตว่าพระเจ้าให้สร้างพระนิเวศหลังใหม่หลังใหญ่จะมีศักดิ์ศรีฉันไม่ได้ทำตามที่ฉันอยากจะทำนะคะแม้เราไม่ขอแต่ถ้าพระเจ้าให้เห็นนิมิตพระเจ้าจะให้มันเกิดขึ้น แม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีขวากหนามมากมายถ้าพระเจ้าตรัสมันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นให้เราใส่ใจสนใจนิมิตให้เราใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับเราเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้กระทำเราแค่ตอบสนองพระเจ้ากระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอสำหรับคนที่ใส่ใจในคำตรัสของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจในคำวิพากษ์วิจารณ์และการข่มขู่ข่มเหงสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเหมือนกระดานกระโดดสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่พระเจ้าจะให้เราเข้าไปเคลื่อนไปกับพระสิริ ถ้าเราเชื่อถ้าเราจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าทำตามพระดำรัสของพระเจ้าเชื่อฟังนิมิตของพระเจ้าเราจะถูกต่อต้านด้วยนะคะ เราจะถูกข่มเหงด้วยเพราะเราไม่ได้มีศัตรูกับมนุษย์แต่มารซาตานมันเป็นศัตรูกับพระเจ้า เป็นศัตรูต่อพระเยซูเพราะฉะนั้นไม่ได้ต่อต้านเราหรอกต่อต้านพระเยซูที่อยู่ในเรา เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะรับผิดชอบไม่ต้องเอาตัวเองไปรับเพราะว่าพระเจ้าเท่านั้นที่รับได้เราต้องขอพระเจ้าช่วยเรา เอเมน เราไม่สามารถที่จะทำให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นพระเจ้าต่างหากพระเจ้าจะรับผิดชอบนะคะ จงใจเย็นๆพระคำของพระเจ้ากล่าวว่าในอิสยาห์54ข้อ17อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้กับเจ้าจะไม่ชนะหมายความว่ายังไงไม่มีสิ่งใดและไม่มีใครสามารถที่จะต่อสู้กับพระเจ้าได้เราเป็นลูกน้องของพระเจ้าเรามีพระเจ้าเป็นเจ้านายเรามีพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงกระทำกิจอันยิ่งใหญ่มันน่าภาคภูมิใจหลายคนบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ไม่ภูมิใจเมื่อได้เป็นคริสเตียน ไม่ภูมิใจที่ได้รับใช้พระเจ้า เมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้ารู้ว่าถูกหนุนใจให้ลุกขึ้นตอบสนองพระเจ้าบางคนโกรธรู้ไหมพระเจ้าพูดกับอับราฮัม อับราฮัมเก็บข้าวเก็บของลุกขึ้นทำตามเลย เดินตามพระดำรัสเราไม่ได้หลู่เกียรติพระเจ้าเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าเราให้ความสำคัญกับพระเจ้าผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หลายคนภูมิใจที่เราได้เป็นลูกน้องคนใหญ่คนโตคนรวยในโลกนี้แต่ฉันอยากจะบอกนะคะฉันภูมิใจที่ฉันมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์เจ้าชีวิตให้เรามาเชื่อด้วยกัน เราจะไม่หลู่เกียรติพระเจ้าเราจะไม่สับสนขอให้ตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดออกโลกฝ่ายวิญญาณของเรามิติฝ่ายวิญญาณของเราให้เรามองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ถ้าเราเชื่อพระองค์จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าได้ตรัสกับเราพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราคนมากมายอาจจะหลู่เกียรติเราคนมากมายอาจจะหลู่เกียรติพระเจ้าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่จะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่พระเจ้าเป็นผู้ทำถ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะต่อสู้แทนเราพระเจ้าจะปกป้องเรามันจะเกิดขึ้นแน่ๆส่วนเราจงยำเกรงพระเจ้า ส่วนเราจงถ่อมใจให้เกียรติพระเจ้าพี่น้องพี่เฒ่ากับพระเจ้าให้มากๆตัวสั่นเมื่อได้ยินเสียงพระเจ้าไม่มีใครที่จะต่อสู้และก็ต่อต้านกับพระเจ้าแล้วเขาจะเจริญได้ไม่มีอาวุธใดพระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ทรงครอบครองผู้ทรงประทานชัยชนะให้กับเรา ให้เราไปทำการบ้านว่าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงไหม พระเจ้าทำได้จริงไหมพระเจ้ามีฤทธิ์เดชจริงไหม สิ่งที่มารซาตานถามเมื่อฉันได้เห็นนิมิตงูก็ถามจริงหรือว่าพระเจ้าจะชนะจริงหรือว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ จริงหรือว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดช ไม่ต้องพูดอย่างอื่นฉันก็พูดตอบไปบอกไม่คิดแล้วก็ไม่สงสัยไม่จำเป็นจะต้องไปคิดตามคำพูดของมารคำถามของมารฉันสวนกลับไป <laughs> บอกว่าจริง เราก็เป็นตามนั้นพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่นะในขณะนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่ฟังพระดำรัสของพระเจ้าฟังคำสั่งของพระเจ้า ทั้งๆที่ตอนนั้นมีแต่ปัญหาเจอแต่การต่อต้านข่มเหงทำอะไรก็ไม่สะดวกถูกขัดถูกขวาง เพราะเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ให้เราที่จะกล่าวยืนยันเมื่อเราถูกรบกวนเมื่อเราได้ยินเสียงลบๆที่โจมตีพระวจนะที่โจมตีถ้อยคำของพระเจ้าที่โจมตีชีวิตของเราที่เรายังไม่ได้ไปตามความฝันของเราหรือนิมิตของเรายังไม่สำเร็จหรือว่าเป้าหมายของเรายังไม่สำเร็จอย่าท้ออย่าถอยเหมือนเมื่อวานได้แบ่งปันไปแล้วอย่าหงุดหงิดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าตรัสกับเรา จงกล่าวยืนยันบ่อยๆว่าชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ไปตามพระดำรัส ไปตามเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้ตรัสและพระเจ้าจะทำสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเราชีวิตของเราขึ้นอยู่กับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครบางครั้งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราด้วยซ้ำไป แค่เราฟังพระเจ้าให้ดีๆแล้วก็ขอให้เราที่จะเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเอเมน และเราก็จะได้เห็นว่าพระเจ้าจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนที่ให้เกียรติพระเจ้าหลายครั้งเราได้ยินถ้อยคำเราได้ยินผู้นำบอกให้เราลุกขึ้นรับใช้บอกให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็มั่นใจในความสามารถของเราเราอาจจะมองว่าไม่สำคัญและเราก็ไม่ให้ความสำคัญและเราก็เฉยและเราก็เอาหูทวนลมอันนั้นบ่งบอกว่าเรากำลังไม่ตอบสนองและเราก็ไม่ให้เกียรติพระเจ้าแต่ที่จริงตัวเราเองเนื้อหนังของเราเองอยากจะทำแบบนั้นอยากจะทำแบบนี้อยากจะทำแบบนี้อยากจะทำแบบนั้นถ้าเราตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าจะทำมันจะประสบความสำเร็จมันจะยิ่งใหญ่มากแม้ว่าเราจะเจอปัญหาพระเจ้าจะรับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าตรัสสิ่งที่พระเจ้าพูด ขอให้เราไวต่อเสียงของพระเจ้าอย่าให้เราที่จะไวต่อปัญหาแล้วก็ไวต่อเนื้อหนังแล้วก็ความบาปนั่นคือจุดบอดจุดอ่อนแอของเราที่มารซาตานจะโจมตีได้เพราะฉะนั้นขอปฏิเสธวิญญาณของเอวาที่เราเห็นเมื่อเขาไปใช้เวลากับมารไปใช้เวลากับงูไปใช้เวลากับความบาปแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเรารู้ว่าไม่ดีเราก็เดินเข้าไปและเราก็ใช้เวลามากแทนที่เราจะใช้เวลาที่จะฟังเสียงพระเจ้าและเราก็จะตามเสียงนั้นตอบสนองและเราก็จะได้รับพระพรเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาทำให้เราวอกแวกอย่าให้มารซาตานมาทำให้เราวอกแวกกับถ้อยคำจงให้ทุกสิ่งที่พระเจ้าจะให้เราทำให้ความสำคัญอย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าถ้าเราทำสิ่งที่มาจากพระเจ้า มันจะไปไกลมันจะไปได้สวยมันจะสำเร็จแน่ๆนี่คือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราตอบสนอง พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ไหมสำหรับเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ตรัสและทรงพระชนอยู่พระองค์จะช่วยเหลือเราเมื่อพระเจ้าพูดกับเราพระองค์จะรับผิดชอบก็ขอให้เราตอบสนองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าให้เป็นพระสิริของพระเจ้า นะคะมากมายเกินขนาดนับเกินที่เราจะเข้าใจด้วยซ้ำเราจะเข้าใจด้วยกำลังความสามารถสติปัญญาเราไม่ได้เราต้องเชื่อเอาเพราะฉะนั้นนี่คือจุดโฟกัส ที่เราจะเคลื่อนไปกับพระเจ้าให้เรามั่นใจว่าเราอยู่ในแผนการแผนงานของพระเจ้าอย่าสงสัยอย่าโยกย้ายความเชื่อมั่นคงเข้าไว้เหมือนอับราฮัมเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่พระเจ้าเลือกให้กับเราพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านแน่นอนข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรเมื่อพี่น้องของข้าพระองค์ได้ยินได้ฟังพระดำรัสขอให้เราเชื่อเอาขอให้เราเชื่อมต่อ อย่าให้เราที่จะเพิกเฉย เมินเฉย แต่ให้เราเชื่อ เราจะไม่เพียงแต่พูดรับเอา แต่พฤติกรรมเราจะไปตามความคิดและคำพูดของเรา พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิเดชมีฤทธิอำนาจ พระเจ้าผู้ทรงชัยชนะ พระเจ้าผู้ทรงโออาตการ และพระองค์ทรงครอบครอง แผ่นดินโลกสวรรค์ โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า โลกใบนี้เต็มไปด้วยพระสิริ พระคำของพระเจ้า พระดำรัสของพระเจ้าจะเป็นจริงแน่นอน เราขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
อย่าลืมอธิษฐานเผื่อผู้เผยครับ ครับ พรสืบไปนะครับ ขึ้น อาเมน
สุขภาพร่างกายค่ะ
นะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ
กำลัง